The forty-eight Laws of Power มาต่อกันตอนที่สองเลยนะครับ กฎที่ สิบเจ็ด สร้างสภาพหวาดผวาโดยการทำตัวยากที่จะคาดเดา ถ้าคุณฝึกฝนทำตัวไม่ให้มีความสม่ำเสมอ มันก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเตรียมพร้อมตอบโต้คุณได้ แต่มีข้อแม้นะครับ ถ้าคุณเป็นลูกน้อง มันจะดีกว่าถ้าคุณทำตัวสม่ำเสมอ เพื่อที่จะไม่ให้เจ้านายเกิดการระแวง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณจงใจทำตัวคาดเดาได้ง่าย มันก็อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามหลงผิดว่าเขาคาดเดาความประพฤติของคุณได้ แต่หลังจากนั้นคุณก็ทำสิ่งที่คาดไม่ถึง พวกเขาจะไม่มีเวลาตั้งการ์ดขึ้นมาทันแน่ๆ กฎที่ สิบแปด อย่าสร้างป้อมปราการป้องกันตัวเอง การแยกตัวออกมาจากคนอื่นมันอันตราย ถ้าดูจากผิวเผินแล้ว ป้อมปราการดูเหมือนจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการป้องกันตัวเอง แต่ทุกคนรู้หมดว่าคุณอยู่ที่ไหน ฉะนั้นเขาจะจู่โจมคุณได้ง่าย มันจะดีกว่าถ้าคุณพบปะเข้าหากับผู้คน คุณจะได้ทั้งข้อมูลและการปกป้องจากฝูงชนอีกด้วย กฎที่ สิบเก้า รู้เสมอว่ากำลังดีลกับใครอยู่ และอย่าไปว่าคนผิดประเภท ในโลกเรามีคนหลายประเภทนะครับ ฉะนั้นการกระทำของคุณอาจจะไม่ได้การตอบสนองที่เหมือนกันจากทุกคน ถ้าเป็นไปได้ควรจะรู้ข้อมูลและประวัติของอีกฝ่ายหนึ่ง และอย่าไปเชื่อแต่ผิวเผินอย่างเดียว ต้องระวังอย่าไปขัดใจกับคนผิดประเภท เพราะคนพวกนั้นอาจจะโกรธแค้นคุณ และกลับมาทำร้ายคุณในอนาคต กฎที่ ยี่สิบ อย่าไปผูกมัดตัวเองกับใคร ถ้าคุณทำตัวเป็นกลางเมื่อไหร่ คุณจะสามารถนั่งดูแต่ละฝ่ายตีกันเอง พวกเขาก็อาจจะยื่นข้อเสนอให้กับคุณ เพื่อที่จะดึงคุณเข้าไปข้างเขา คุณก็ควรจะปฏิเสธไปอย่างมีมารยาท แต่ควรจะได้คำสัญญาจากทุกๆฝ่าย เพื่อที่จะ make sure ว่าคุณจะไม่โดนผลกระทบภายหลัง การเล่นเป็นตัวกลางนี่มันยากมากเลยครับ เพราะนานไปทุกๆฝ่ายอาจจะไม่สนใจคุณเลย อาจจะต้องเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยความจำเป็น แต่อย่าเอาอารมณ์ไปเกี่ยวพัน และควรจะสร้างช่องทางที่คุณสามารถจะออกมาจากฝ่ายนั้นได้ กฎที่ ยี่สิบเอ็ด แกล้งเล่นเป็นคนโง่เพื่อที่จะจับคนโง่ เมื่อไหร่ที่คุณทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าเขาฉลาดกว่าคุณ เขาก็จะไม่สงสัยในการกระทำหรือแรงจูงใจของคุณเลย แต่ข้อแม้ก็คือ ถ้าสมมติคุณกำลังตั้งตัว อย่างเช่นคุณเพิ่งเข้างานใหม่ มันอาจจะดีกว่าถ้าทำให้เจ้านายคุณคิดว่าคุณฉลาดกว่าคู่แข่งของคุณ กฎที่ ยี่สิบสอง ใช้การยอมแพ้ให้เป็นอำนาจ เมื่อไหร่ที่คุณอ่อนแอกว่าฝ่ายตรงข้าม อย่าคิดสู้ตายเพื่อศักดิ์ศรีจะดีที่สุด ยอมแพ้เพื่อที่จะเอาเวลาไปฟื้นฟูตัวเอง เตรียมพร้อมกับการสู้ในครั้งหน้าจะดีกว่า แต่ถ้าสมมติฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมให้คุณยอมแพ้ ก็คงต้องสู้ตายครับ กฎที่ ยี่สิบสาม โฟกัสพลังเพื่อสร้างความเข้มแข็ง แทนที่จะกระจายพลังไปในหลาย ๆ ด้าน ควรจะเจาะจงพลังไปในจุดที่แข็งแรงที่สุด หรือจุดที่ให้ผลประโยชน์มากที่สุด และควรจะหาแหล่งพลังที่สามารถให้ผลประโยชน์เราได้อีกยาวไกล กฎที่ ยี่สิบสี่ เล่นบทเป็นขุนนางที่สมบูรณ์แบบ ในสมัยก่อนนะครับ พวกขุนนางจะต้องแข่งกันทำความดีความชอบ เพื่อที่ได้เป็นคนโปรดของกษัตริย์ ขุนนางที่สมบูรณ์แบบจะต้องเอาใจเจ้านายเก่ง และไม่ต่อว่าโดยตรง ทำตัวเป็นแหล่งความสุขให้กับคนรอบข้าง ไม่ทำตัวให้คนอื่นอิจฉา และคอยระมัดระวังการกระทำของตัวเองตลอด ทำทุกอย่างให้ดูเหมือนง่ายดาย และสุดท้ายแล้วอย่าเป็นคนนำข่าวร้าย ถ้าคุณสามารถเล่นบทเป็นขุนนางสมบูรณ์แบบได้ คุณก็จะสามารถเพิ่มอำนาจให้กับตัวคุณเอง กฎที่ ยี่สิบห้า สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเอง อย่ายอมรับบทบาทที่สังคมสั่งให้เราเป็น ควรจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเองที่ดึงดูดความสนใจจากคนอื่น ควรจะใส่ใจกิริยาท่าทางของคุณด้วย เพราะมันจะทำให้คุณดูน่าเกรงขามขึ้น กฎที่ ยี่สิบหก อย่าให้มือตัวเองเปื้อน คุณควรจะมีภาพพจน์ที่ดี และเป็นเหมือนว่าคุณมีประสิทธิภาพสูงอยู่เสมอ ควรจะหลบซ่อนข้อผิดพลาดและการกระทำที่ไม่ดีของคุณ ถ้าจะต้องทำสิ่งที่ไม่ดี ควรจะยืมมือของคนอื่นมาทำ หรืออาจจะต้องให้คนอื่นรับผิดแทน และห้ามให้ดูเหมือนว่าคุณเกี่ยวข้องโดยใดๆ กฎที่ ยี่สิบเจ็ด ทำให้คนศรัทธาเหมือนเป็นผู้นำนิกาย คนส่วนมากนะครับต้องการจะเชื่ออะไรในบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณสามารถสร้างจุดประสงค์ในการเชื่อได้ คุณก็อาจจะมีกลุ่มคนติดตามที่มีความศรัทธาในตัวคุณ คุณควรจะสร้างข้อสัญญาที่มันกำกวม ควรจะใช้อารมณ์การหลงไหลของคนเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ และสร้างพิธีการอะไรสักอย่างให้คนกลุ่มนี้เสียสละให้คุณได้ ระบบการเชื่อการศรัทธาแบบนี้สามารถสร้างอำนาจให้คุณได้อย่างมาก แต่มันก็อันตรายมากเช่นกัน เพราะถ้าพวกเขาจับได้ว่าคุณหลอกลวงพวกเขาอยู่ พวกเขาก็จะเล่นงานคุณแน่ๆครับตั้งแต่ไหนแต่ไรเราเห็นอยู่ตลอดว่ามีคนหลายคนใช้กฎข้อนี้หลอกลวงคนอื่น โดยเฉพาะในเรื่องงมงายทั้งหลาย กฎที่ ยี่สิบแปด กระทำการอย่างกล้าหาญ ถ้าไม่แน่ใจกับอะไรสักอย่าง ก็อย่าเพิ่งทำมัน เพราะว่าการลังเลมันอาจจะทำให้ล้มเหลวได้ แต่ถ้าคุณทำอย่างแน่วแน่ มันจะสร้างความทรงพลังให้กับคุณ และอีกอย่างหนึ่งถ้าการกระทำของคุณมันอ่อนแอ ฝ่ายตรงข้ามก็จะรอจู่โจมอย่างแน่นอน กฎที่ ยี่สิบเก้า วางแผนไปจนถึงปลายทาง จุดจบปลายทางคือทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นควรจะวางแผนรองรับทุกสถานการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ กฎที่ สามสิบ ทำให้ดูเหมือนว่าความสำเร็จได้มาโดยไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย การกระทำของคุณจะต้องดูเหมือนว่าเป็นธรรมชาติ และคุณสามารถทำทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย เบื้องหลังแล้วคุณอาจจะทำงานหนักมาก แต่แค่อย่าให้คนอื่นเห็นว่าคุณลงแรงไปเท่าไหร่ และควรจะโชว์ด้านที่เสร็จแล้วเท่านั้นให้คนอื่นเห็น ถ้าคุณมีเคล็ดลับอะไรก็เก็บไว้เป็นความลับพอเวลาคนอื่นเห็นว่าคุณสามารถทำทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย เขาก็จะคิดว่าคุณมีความสามารถในการทำอย่างอื่นได้มากกว่านั้นอีก กฎที่ สามสิบเอ็ด ควบคุมทางเลือกทุกทาง และให้คนอื่นเล่นตามที่เรากำหนด กลยุทธ์การหลอกลวงที่ดีที่สุด มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าเขาควบคุมสถานการณ์อยู่ เพราะเขาคิดผิดว่าเขามีทางเลือก มันมีสามกลยุทธ์ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเดินตามหมากที่เราต้องการได้ หนึ่ง ทำให้ตัวเลือกที่เราต้องการนั้นดูดีที่สุด สอง ถ้าคุณรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งชอบคัดค้านคุณ คุณก็แกล้งทำเป็นแสดงออกตรงกันข้าม เพื่ออีกฝ่ายหนึ่งจะได้เลือกช้อยที่คุณต้องการจริงๆ สาม เอาตัวเลือกออก เพื่อที่จะเพิ่มความกระตือรือร้นให้อีกฝ่ายหนึ่งตัดสินใจเลือก กฎที่ สามสิบสอง เล่นกับจินตนาการและความฝันหวานของคนอื่น ชีวิตประจำวันของแต่ละคนมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ คนเราก็เลยชอบคิดฝันหวานและจินตนาการ โดยเฉพาะกับโชคลาภและเงินทอง เพื่อที่จะหนีไปจากโลกแห่งความจริง เราเห็นอยู่บ่อยครั้งเลยครับ ที่มีคนมาเสนอว่าถ้าคุณทำตามที่เขาพูด คุณก็จะรวยเร็วจะสำเร็จเร็ว และคนพวกนี้ก็จะมีอิทธิพลกับฝูงชนที่หลงเชื่อเขา ขอจบตอนที่สองตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม และอย่าลืมติดตามตอนสุดท้ายนะครับ ยังไงแล้วอย่าลืม subscribe like share แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ